สวัสดีครับคุณทุกคนนะครับ และตอนนี้นะครับ อยู่ในรายการไม่มีอะไรทำอาจจะต้องใช้ intro นะ ก็ตามที่รายการนั่นแหละมันมันไม่มีอะไรทำผมก็เลยจะมาหาอะไรทำเลยนะตอนแรกก็ว่าจะมานั่งเล่าเรื่องแต่ไปมามาก็ไม่เอาดีกว่าเลยจะมาอ่านคอมเมนต์แทนใช่ไม่รู้คิดอะไรเหมือนกันก็ไปเลื่อนคอมมงคอมเมนต์ดูก็ก็นั่นแหละก็เอามาแต่ว่าเอามาไม่หมดนะเดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรทำจริงๆก็กูจะอ่านอย่างนี้เรื่อยไปนั่นแหละนี่ก็เป็นการเรียนออนไลน์กันแล้วนะไม่รู้ว่าใครได้เรียนกันหรือเปล่าคือผมได้เรียนออนไลน์กันแล้วก็ ใจหนึ่งก็ไม่อยากเรียนนะอยากอยู่ยาวๆแต่ใจหนึ่งก็แบบอืมก็เรียนก็ได้เพราะว่า สมองมันก็ได้ความรู้ไงต้องมันโยกเย่เป็นที่อะไร จากคุณนมข้นหวาน
ตอนอยู่โรงเรียนอยากเดินไปทักพี่ปุ้นมากค่ะ เดินผ่านบ่อยมากแต่ไม่กล้าทัก
ก็ ไม่ได้แค่ท้าก็ถ่ายรูปกันแล้วนะก็ก็มาถ่ายใหม่ได้นะจริงๆอยากถ่ายมามากเลย คือตอนนั้นยังไม่หล่อแต่ผมไม่ดีจากไอพีรนุช กูเรียกว่าคุณดีกว่าเพราะว่าถ้าไม่ใช่เพื่อนกูนี่ชิบหายเลยนะเนี่ยพี่ปุ้น <coughs> พี่ปุ้นทำคลิปดีมาก ไอดอลเลยนะคะ อยู่แล้วน้อง เป็นไงเหมือน คิว แอนด์ เอ อี พี หนึ่งไหมก็ คิว แอนด์ เอ นะไปดูได้แต่ว่า อี พี หนึ่ง อี พี สองไม่ได้ไปดูเพราะว่า ยังไม่รู้ตัวเองไง กูไม่ได้เป็นเกย์แต่คุณกระรอก เอฟ ซี ไอปุ้นสุดขี้เหร่ แป้งถ้าอ่านชื่อผิดแล้วก็ขออภัยด้วยแล้วกันก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษภาษาไทยไม่เก่งไม่เก่งที่อะไรเลยนะแต่ภาษาอิตาลีเก่งเป็นลูกครึ่ง อย่าเชื่อนะใครอย่าเชื่อนะอย่าพูดเล่นนะจากคุณเอ่อ เอฟ เอฟ แล้วกัน เออ เจ้าคุณโน่ชื่ออะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะจำได้เหมือนเคยเห็นช่อง YouTube มันอยู่แต่ก็จำไม่ได้ละแต่ช่อง TikTok มันมันก็เคยทำนะของไอ้ไอ้โน่นี่แหละเดี๋ยวขึ้นมาให้แล้วกัน
ฉันยังอยู่ตอนเช้าเช้าที่ดูเหงา
ส้มตำยั่วๆจ้า
ธัญทิพย์ถึงหนูจะย้ายโรงเรียนแต่หนูก็ยังไม่ลืมนะ
Люблю, ненавижу, у меня срывает крышу, это.
สกายไดชอบ intro ขนาดนั้นเลยเหรอก็สกายไดนะครับถ้าไปสองช่องก็จะเห็น ผมเหมือนกันนะไลท์ ที เอช ห้าห้า ไปห้าห้า ที เอส ไอ้เหี้ย ที เอส ห้าห้าพ่อมึงห้าร้อยนี่ทั้งตำบลแล้วนะอันนี้น่าจะเป็นฉลองห้าร้อย sub นะก็ ขอบคุณครับโหทุกคนที่กดติดตามนะครับผมก็ให้ทะลุเจ็ดร้อย sub ไปเลยนะครับเพราะตอนนี้หกเก้าเก้าแล้วขออีกนิดนึงนะพี่ไม่ได้ขายของนะก็ไปดูได้นะให้สาระความรู้ก็อยากรู้อะไรก็ไปคอมเมนต์นะนะเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นผู้หญิงชื่อให้มันเหมือนผู้หญิงหน่อยแล้วก็พิมพ์ว่า
พี่ไปค่ะพี่ไปค่ะหนูอยากได้คลิปจังเลยค่ะขอคลิปเอ่อเอ่ เต้นโชว์หน่อยได้ไหมคะ
ประมาณเนี้ยคุณเจียวขี้เกียจทำแบบไม่มีนาม เฮ้ย ไม่เจอกันนานเสียงเปลี่ยนแล้วอ๋อ <laughs> โตขึ้นเยอะแล้วไง ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่แบบ ไม่น่านับถือ
โรงเรียนผมนี่ยังไม่ได้สอบเลย หมายถึงผมนะยังไม่ได้สอบชั้นป หก เนี่ยยังไม่ได้สอบเลย ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็สอบแล้ว แต่ว่า
ชนภัทรนพดลสกุลชัยแจ็ค
อยากกินกับพี่พูดจังเลยค่ะ
สี่เดือนแล้วคอมเมนต์เนี่ยสี่เดือนแล้วเนี่ยจานมีนา
อยากเล่นเกม Free Fire ด้วยอ่ะพี่ หนูเคยเห็นพี่นะตอนพี่เคยวัดใหม่ในมายอมนะเคยเจอ
คุยคนเดียวจี้อ่ะน้องนนท์นะปุ้นปุ้น
อย่าฮ่าฮ่า พี่ปุ้นพี่ปุ้นแอนเอหน่อยคำถามด้วย
หน่อย มันมืดดิแล้วมึงเป็นอะไรเนี่ยบริจาคเงินมานี่เอาแหละก็คนดูนะครับจะขอวอนคนดูนะครับ ว่าอยากดูคลิปแล้วก็ช่วยคอมเมนต์ทีว่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำคลิปอะไรแล้ว เออโดนด่าแน่เลยเฮียสรรหาแต่เรื่องให้คนด่า